สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลมากับ Cranberry Shortbread Cookie นะคะ เป็นคุกกี้เนยที่ทำง่ายๆนะคะ ใช้พายซิลิโคนผสมแล้วก็ใช้มือนวดนะคะทำง่ายมากๆค่ะ จะทำแล้วกดด้วยพิมพ์ขนมไหว้พระจันทร์นะคะ หรือทำเป็นทรงกลมๆนะคะ ใช้ส้อมกดด้านบนก็ได้นะคะ เนื้อคุกกี้นะคะจะมีลักษณะที่เบาและร่วนนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ ไม่กรอบแล้วก็ไม่นิ่มนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยนะคะ ในอ่างผสมนะคะเป็นเนยนิ่มนะคะ เกลือค่ะ ถ้าใช้เนยเค็มให้ตัดเกลือออกนะคะ ไข่แดงหนึ่งฟองค่ะ ใช้เฉพาะไข่แดงนะคะ น้ำตาลไอซิ่งค่ะ ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ สามารถใช้เครื่องผสมอาหารในการผสมก็ได้นะคะ ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดี ตอนนี้นะคะทุกอย่างเนียนเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราจะร่อนส่วนผสมที่เป็นของแห้งลงไปนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ นมผงสำหรับทำเบเกอรี่ค่ะ ไม่มีสามารถใช้คอฟฟี่เมทหรือวิปปิ้งครีมผงได้นะคะ หรือสามารถใช้ผงคัสตาร์ดก็ได้นะคะ แป้งข้าวโพดค่ะ จากนั้นนะคะเราจะผสมให้เข้ากันนะคะ สามารถใช้เครื่องผสมอาหารหรือใช้มือนวดก็ได้นะคะ แป้งจะมีลักษณะร่วนนะคะ แต่นิ่มนะคะ ไม่ติดมือนะคะ ไม่แฉะ เมื่อเรานวดจนเข้ากันดีแล้วนะคะ เปิดแป้งค่ะ เนื้อโดจะเป็นประมาณนี้นะคะ เขาจะนุ่มๆร่วนๆนะคะ จากนั้นเปิ้ลจะใส่แครนเบอรี่สับค่ะ โรยให้ทั่วๆเลยนะคะ ใช้นิ้วกระจายตัวแครนเบอรี่ด้วยนะคะ พลิกด้านล่างมาดูด้วยนะคะว่าเนื้อแครนเบอรี่กระจายทั่วโดคุกกี้ดีนะคะ จากนั้นเราจะแช่โดในตู้เย็นค่ะ เป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ อย่างต่ำ หรือข้ามคืนก็จะยิ่งดีนะคะ เราสามารถเก็บโดแช่ไว้ในตู้เย็นได้นะคะ ก่อนการขึ้นรูปและอบนะคะ เป็นระยะเวลาสามวันนะคะ หรือแช่ช่องแข็งเอาไว้ได้ประมาณสามเดือนค่ะ ตอนนี้ก็พักโดครบเวลาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาขึ้นรูปกันนะคะ วันนี้เปิ้ลจะขึ้นรูปในพิมพ์ขนมไหว้พระจันทร์นะคะ กดเป็นลายน่ารักน่ารักนะคะ สามารถปั้นเป็นก้อนแล้วใช้ส้อมกดด้านบนแล้วก็อบเอาก็ได้นะคะ ก้อนละ ยี่สิบ กรัมนะคะ จะได้ทั้งหมด ยี่สิบสอง ชิ้นสำหรับสูตรนี้นะคะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ เอาพิมพ์นะคะ ครอบแล้วกดแน่นๆสัก สามถึงสี่ ครั้งนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ เป็นลายแอปเปิลน่ารักน่ารักนะคะ ตอนนี้นะคะก็ขึ้นรูปเสร็จหมดแล้วทั้ง ยี่สิบสอง ชิ้นค่ะ จากนั้นเปิ้ลจะนำคุกกี้เข้าแช่เย็น ยี่สิบ นาทีค่ะ ระหว่างที่เรานำคุกกี้เข้าแช่เย็นนะคะ ให้วอร์มเตาอบเตรียมเอาไว้เลยค่ะ เปิ้ลแช่คุกกี้ครบเวลาแล้วนะคะ เราก็วอร์มเตาอบเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะนำคุกกี้เข้าอบทั้งที่เย็นๆเลยนะคะ คุกกี้อบสุกออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้คุกกี้จะยังคงมีความนิ่มอยู่ค่ะ เราจะพักนะคะบนถาดอบจนเย็นสนิทดีนะคะ ค่อยย้ายไปวางบนตะแกรงหรือจัดเก็บค่ะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วันนี้เปิ้ลลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ